เอาค่ะลูก
เอาท่องสิโอ๊กรออยู่
หารังตุก ตามมันกีตาห้ามตกใจสุด ยาชาให้พ้นใจด้วย หารังตกก็มีแต่หาตก
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
อืมอืมอืม
นอนเช่นเถิดหารังตกก็ไม่แต่หาตกใจสุด
จะ จบยังคะ
ผมจบไปค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย
แต่
ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย
เจ็บใจด้วยใจทั้งสิ้นเลย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ท่องไม่เป็นนี่หว่ามุก มั่วนี่หว่ามุกมั่วนี่หว่า
สาธุยังคะ
หารังตก
หารันตุอะไรล่ะ
แต่ห้ามตกใจสุดเลย
สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย
น่าพอยังคะสวัสดีกันค่ะ
วันสวย
สวัสดีค่ะอ่ะไปลูกไปได้